สวัสดีครับคุณยาย
จ้าสวัสดีค่ะ
คุณยายชื่ออะไรครับ
นางจอมงับประโคนจ้า
นางจอมนาประโคน
งับประโคนจ้า
งับ
งับ
งับงองูนะงับ
งองูมหาอากาศบอใบไม้
อ๋อ อ๋อ <laughs> งับประโคนโอ้ ไม่เชื่อว่าไม่อยากเชื่อคนสังขะจะมีอะไรเยอะแยะเลย อันนี้คุณยายปลูกอะไรมั่งครับเนี่ย
คุณยายปลูกเผือกกับ
ใบบัวบก
ใบบัวบกจ้า
เผือกเอ๊ะผมเห็นเผือกนี่มีอยู่สองสีเนี่ยคุณยาย
สองสี
มันคืออะไรยายเล่าให้ผมฟังได้ไหม
มันคืออะไรคือ
ไม่สายพันธุ์อะไรทำไมมันต่างกันเนี่ยยาย
สายพันธุ์ใหม่นี่สายพันธุ์ใหม่
อันนี้มันพันธุ์อันนี้พันธุ์อย่างสีเนี่ยมันพันธุ์อะไร
มันสีชมพูจ้า
เออชมพูเนี่ยมันเรียกว่าสายพันธุ์อะไร
ไม่รู้
เผือกหอมหรือเผือก
เผือกอะไรนะเผือกหอมเลยเนาะ อันนี้ขยองไอ้สีขาวอ่ะ
อันขาว
อันขาว
อันขาวเผือกขยอง
เผือกขยองเผือกหอย
ขยองเผือกหอย
หอย
อ๋อขยองที่เป็นแบบภาษาเขมร
จ้า
อ๋ออันสีขาวนี่คือคุณยายบอกว่าเผือก
เผือกหอย
ขยองคือคำว่าขยองก็คือหอยนะ
เผือกหอย
หอยนะครับส่วนทางด้านนี้สีเนี่ย
สีชมพู
สีชมพูอยู่ที่ต้นออกสีออกดำๆเนี่ยก็คือเผือกหอม
เผือกหอมจ้า
เผือกหอมนะครับก็จะเป็นเผือก กินหัว เนาะอันนี้กินหัวเนาะ
เผือก ไม่ได้กินหัวจ้ะ
เอากินอะไร
กินไอ้ ลูกเล็กๆมันนะ โอ้
เอาหัวกับลูกไม่เหมือนกันเหรอแม่
โหกินหัวเนาะ นึกว่ากินต้น
<laughs> เออมันก็ต้องกินหัวแหละนะแม่เออเผือกกันหัวเนาะ
กินหัว พูดผิดค่ะพูดผิด
เออ <laughs>
ว่าจะกินต้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออคือคุณแม่อาจจะ
คุณแม่อาจจะงง
ตีความหมายไม่ถูกเนาะ
ไม่ถูกเนาะ
อันนี้ในแปลงมีอะไรมีเผือกแล้วจะมีอะไรอีกนะครับเนี่ย
<laughs> มีบัวบกจ้า
ใบบัวบกเนาะใบบัวบกก็
ใบบัวบกพื้นบ้านจ้าสมัยแต่ก่อน
พันธุ์พื้นบ้านก็ทยอยปลูกเหมือนกัน
จ้าที่เราปลูก
อันนี้แปลงคุณแม่นี่กว้างเท่าไหร่ครับ
กว้างเท่าไหร่4 เมตร
4 เมตรยาว
ยาว13 เมตรจ้ะ
13 เมตรคุณแม่นี่วางแผนจะปลูกอะไรบ้างครับ
<laughs> ค่อยตอบ คุณแม่จะปลูกใบบัวบกแล้ว
ใบบัวบกเผือก
เผือก
แล้วก็
แล้วก็ผักปัง
ผักปัง มีกระเจี๊ยบ
มีกระเจี๊ยบมีมะเขือพวงจ้า
ทางด้านนู้นนะครับมะเขือพวงอ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวเอาตะไคร้เอาข่ามาเสริมจ้ะ
อ๋อ
ข้างๆ
ก็คือว่าในแปลงนี้คุณแม่ก็จะปลูก ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยากจะปลูกเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างจ้า
นี่นะครับเพื่อนๆครับนี่คือ จุดเด่นของ บ้านไพรกาลนะครับคือเขาไม่ได้เน้นว่าเขาจะแปลงนี้จะปลูกอันนู้นแปลงนู้นจะปลูกอันนี้นะเขาก็จะ
จ้าคือว่าปลูกรวมมิตรไปเลยผสมผสาน
ผสมผสานลงไปในแปลงเลยนะอย่างเช่นแปลงนี้ก็จะเป็นเผือกหอมเผือกขยอง
โอเค
ใบบัวบก ผักปังนะครับ แล้วก็เป็นกระเจี๊ยบอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนครับ ก็ถ้าใครสนใจนะ ก็ผ่านไปผ่านมาก็มาติดต่อหาซื้อได้ที่บ้านไพรกาลหมู่ที่ 13 นะครับตำบล สังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์หรือจะไปติดต่อที่ ตลาดสดเทศบาล หรือจะเป็นตลาดเขียวทุกวัน อังคารกับวันศุกร์ก็ได้นะครับ วันนี้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ